ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และแน่นอนเจอหน้ากันแบบนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ แต่วันนี้แอบกระซิบนะคะ ข่าวหุ้นสำหรับวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวหุ้นในวงการคริปโตเคอเรนซีค่ะ ก็จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปข่าวหุ้นนี้กันค่ะ ข่าวหุ้นนี้เป็นการรวบรวมนะคะ ประเด็นทั้งหมดในรอบ 1 ปีค่ะ ของวงการคริปโตเคอเรนซีนะคะ ที่เป็นประเด็นต่างๆ ไปฟังกันค่ะ วัยรุ่น crypto สำหรับข่าวนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมนะคะ ประวัติศาสตร์ในแวดวงวงการ crypto ค่ะ ที่เกิดขึ้นในปี 2564 ซึ่งคัดมาทั้งสิ้นนะคะ 20 เรื่อง 20 ประเด็นค่ะ ต้องบอกว่าคัดมาเพื่อให้ได้เรียนรู้นะคะ อดีตนะคะ รวมถึงเข้าใจในส่วนของปัจจุบัน แล้วก็การคาดการณ์ในอนาคต รวบรวมเป็นเรื่องราวนะคะ ส่งท้ายปีแบบนี้ให้ทุกคนนะคะ ได้มาศึกษากันสำหรับใครที่มีความสนใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาในวงการแล้วกำลังเข้ามาในวงการ หรือใครนะคะที่เป็น FC ของทางช่อง Money Hero เนี่ยก็สามารถเข้ามาฟังได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ด้วย และไปฟังข่าวหุ้นคริปโตเคอเรนซีกันทั้ง 20 ประเด็นไปค่ะ ประเด็นแรกนะคะ นั่นก็คือ Bitcoin ค่ะ ปีนี้แตะมูลค่า 7 หลักครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ โดยนะคะ ปี 2564 เนี่ย เรียกได้ว่า Bitcoin นะคะ เป็นปีที่ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น หลายคนเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็เพิ่งจะเริ่มลงทุนนะคะในปีนี้ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยมีมูลค่าแตะ 7 หลักครั้งแรกเป็นประวัติการณ์ค่ะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นตารางนี้ เป็นตารางสถิติอ้างอิงนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะคะ เริ่มตั้งแต่มกรากุมภามีนา เมษา ลองยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปเรียนกับเนิร์ดก่อนนะคะ ถัดมาค่ะ ประเด็นที่2นะคะ ก็ลิงก์กันกับประเด็นแรกค่ะ Bitkub ระบบล่มนะคะ ก็เมื่อ Bitcoin แตะนะคะ 1 ล้านบาทเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ คนที่อ่วมที่สุดค่ะ แน่นอน Bitkub ค่ะ เพราะว่าเป็นยังไงคะ นักเทรดนี่ สนุกสนานกรูกันเข้ามาใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ระบบของเขาเนี่ยล่มไปนั่นเองค่ะ โดยกลต.นะคะ ก็ต้องออกหนังสือเตือนให้เร่งแก้ไขนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะอารมณ์เดือดไปมากกว่านี้ โดย CEO นะคะ คุณท็อปเนี่ยถึงขั้นเปิดโรงแรมให้พนักงานค่ะ นอนเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ที่ทำงาน ล่นระยะเวลาการเดินทางนะคะ แล้วก็สามารถเร่งจัดการอัพระบบต่างๆ สุดท้ายนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะใครที่อยู่ในโมเมนต์นั้นนะคะ แล้วก็ยังจำได้ดีว่าสถานการณ์มันรุนแรงเดือดอะไรขนาดไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ โดยนะคะ ถัดมาประเด็นที่ 3 ค่ะ ในส่วนของประเด็นที่ 3 นี้คือเรื่อง ICO ตัวแรกของประเทศไทยนะคะ ชื่อว่า Siri Hub Token ค่ะ ก็ Siri Hub Token นะคะ เป็นของบริษัท SPV 77 นะคะ คือ ICO ตัวแรกของประเทศตั้งแต่มีกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลในปี 2561 ออกมาค่ะ กว่าจะคลอดออกมาเป็นตัวแรกได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่านานพอสมควรเลยนะคะ โดยตัว Siri Hub Token เนี่ยก็ถูกขายเกลี้ยงค่ะ รายใหญ่ๆเนี่ยก็มากวาดซื้อเองด้วย ไม่ว่าจะเป็น Siri หรือว่า XPG เองนะคะ แต่พอเข้าเทรดในตลาดรองเนี่ย กลับกลายเป็นว่าราคาต่ำจองเฉยเลยค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆนะคะ ก็คือว่าซื้อกันเนี่ยไม่ถึงโทเค็นละ 10 บาท ใครที่ใจร้อนออกไปก่อนเนี่ยก็ขายขาดทุนไปตามระเบียบนะคะ เว้นแต่ว่าจะถือยาวแล้วก็รอรับผลตอบแทนรายไตรมาสค่ะ ประเด็นที่ 4 นะคะ ก็คือประเด็นประวัติศาสตร์อีกหนึ่งประเด็นค่ะกลต.ยอมถอยนะคะ ประเด็นนี้นะคะ เรียกได้ว่า Impact สุดๆนะคะ ต่อนักลงทุนในวงการของ crypto อย่างมาก เพราะว่านะคะ กลต.เนี่ยมีการประกาศแนวทางออกมาค่ะ ว่าคนที่จะเทรดในตลาด crypto เคอเรนซีได้นะคะ จะมีการคัดเกรดค่ะ ต้องเป็นนักลงทุนนะคะ ที่มีรายได้ 1 ล้านบาท ถึงจะนับว่าสามารถนะคะเข้ามาเทรดได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความสามัคคีให้เหล่านักลงทุนรายเล็กรายใหญ่รายกลางนะคะ ของประเทศไทยนะคะ สามัคคีบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ยอมไม่ยอม นักลงทุนเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ โอเค โอเค เป็นอันว่านะคะ ก็มีความสามัคคีของนักลงทุนที่ประท้วงกันออกมานะคะ แล้วก็ไม่เห็นด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ย กลต.ก็เลยยกเลิกแนวคิดดังกล่าวไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวทางอื่นๆที่เบาบางลงมาค่ะ ทำเอานักลงทุนเนี่ยก็โล่งอกกันไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่กลต.ยอมถอยให้ค่ะ 5 นะคะ ก็คือประเด็นของ NFT นะคะ กับนิยามฉบับของไทยค่ะ โดย NFT เนี่ย หรือว่า Non-Fungible Token นะคะ ที่เราเข้าใจกันทั่วไปเนี่ย มันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งไม่สามารถทำซ้ำได้ แต่วันดีคืนดีค่ะ ชุมชน crypto ก็เริ่มงงๆกันนะคะ ว่าสรุปแล้วเนี่ย จัดว่าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลหรือไม่กันแน่ หลังจากที่แพลตฟอร์ม Coral ของ KBank นะคะ ประกาศตัวว่าจะเปิดตัวแล้วก็มีดราม่าตามมาค่ะ สรุปก็คือเป็นได้ทั้งสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ไม่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของ NFT นะคะ มีการกำหนดสิทธิ์หรือไม่นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ายังงงกับประเด็นนี้อยู่เนี่ย สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ประเด็นถัดมาคือประเด็นที่ 6 ค่ะ ต้องบอกว่าอึ้งนะคะ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเรื่อง DeFi ในปี 2564 นะคะ นับเป็นปีทองของโลก DeFi ค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าคนไทยนะคะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ข้อมูลจาก similarweb.com นะคะ แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีการเข้าใช้งานใน MetaMask นะคะ หรือว่า Wallet ยอดฮิตในเดือนเมษายน 2564 เนี่ย สูงเป็นอันดับที่ 4 ของโลกเลยนะคะทุกคน หรือคิดเป็น 3.12% รองจากอันดับแรกคือสหรัฐ จีน ตุรกี ซึ่งอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ 15% 7% แล้วก็ 4% ตามลำดับค่ะ นอกจากนี้นะคะ โปรเจกต์ DeFi ชื่อดังอย่าง Pancake Swap นะคะ ที่มีคนไทยใช้งานมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกค่ะ เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นเองนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องช็อกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ประเด็นที่ 7 นะคะ นั่นก็คือ Facebook ค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็น Meta นะคะ ซึ่งจับตาเชื่อมโยงกับคริปโตเคอเรนซีค่ะ โดยชื่อใหม่ของ Facebook นะคะ ก็คือ Meta ค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นว่า Mark Zuckerberg เนี่ยให้ความสำคัญกับ Metaverse นะคะ แล้วก็ยังได้เปลี่ยนเครื่องหมายยกนิ้วโป้งที่สำนักงานใหญ่นะคะ มาเป็นเครื่องหมาย <laughs> ทำยังไงนะ เครื่องหมาย Infinity แทนค่ะ ซึ่งตลาดนะคะก็จับตาว่าจะมีการนำบล็อกเชนนะคะ หรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงหรือไม่อย่างไร ซึ่งก็น่าจะมีแน่นอนนะคะ เพราะว่าในโลกของ Metaverse เนี่ยจะต้องใช้เงินเสมือนค่ะ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าตัว Facebook เองนะคะ กับผองพันธมิตรของเขาเนี่ยเขามีแผนที่จะสร้าง GM Coin ค่ะ จะรอแค่วันเปิดตัวเท่านั้นเอง นอกจากนี้เนี่ย Zuckerberg นะคะเขาก็ยังแย้มว่าแผนจะมีตลาดเสมือนจริง แล้วก็มีสินค้าเสมือนจริงอย่าง NFT อีกด้วยค่ะ ใครที่มองอนาคตออกนะคะ บอกเลยว่าหวานค่ะ ประเด็นนี้ ถัดมานะคะคือประเด็นที่ 8 ค่ะ SCBX นะคะ ทุ่ม 1.7 หมื่นล้านบาท ซื้อ Bitkub 51% ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะคะ ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่กลุ่ม SCBX นะคะ เขาประกาศว่าจะเข้าลงทุนใน Bitkub ออนไลน์นะคะ แล้วเขาก็ได้มีการจัดทำ holding ต่างๆ เรียบร้อยควบรวมไปแล้วนะคะ ซึ่งก็มีแฟนคลับของ Bitkub เนี่ยมองว่าทำไมท็อปจิรายุถึงได้ตัดสินใจขายธุรกิจที่สร้างมากับมือขนาดนี้ทั้งที่ Bitkub เนี่ยแทบจะคือชีวิตของเขาไปแล้ว แถมยังเปิดให้กลุ่มไทยพาณิชย์นะคะ ถือหุ้นในสัดส่วนที่มากกว่านั่นก็คือ 51% จะทำให้อำนาจการตัดสินใจต่างๆเนี่ยอยู่ที่ธนาคารมากเกินไปหรือเปล่า เกิดดราม่าใน community ขึ้นมาค่ะ ถึงขั้นแบบชวนกันเลิกใช้เว็บนี้ในการเทรดเลยทีเดียวนะคะ ประเด็นนี้ ถัดมาคือประเด็นที่ 9 ค่ะ เหรียญซิ่งแหกโค้งนะคะ เรียกได้ว่าประเด็นนี้หลายคนน่าจะจำกันได้นะคะ เพราะเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ เหรียญซิ่งแหกโค้งนะคะ ได้แก่ ครับ JFIN แล้วก็ Six นะคะ ซึ่งเป็น 3 เหรียญสัญชาติไทยค่ะ เทรดอย่างบ้าคลั่งนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ราคาเนี่ยถูกลากไปแบบ <laughs> ใครเข้าไปแล้วขายทันก็คือรวยค่ะ คือราคาถูกลากไปแบบสุดลูกหูลูกตานะคะ ตื่นเช้ามาคือว้าวฉันเป็นเศรษฐีนะคะ ซึ่งทั้ง 3 เหรียญนี้นะคะ ก็ตีคู่กันไปเลยกราฟเนี่ยพุ่งไปกว่า 1,000% ตลอดช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก่อนที่จะดับฝันรายย่อยนะคะ ดิ่งนรกกว่า 70% โดยนะคะ ก็เดือดร้อนไปถึงกลต.ค่ะ ตามคาดนะคะ ก็ได้ติดตามแล้วก็พบว่าทั้ง 3 เหรียญนี้นะคะ มีความผันผวนอย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็เตรียมนัดสมาคมอย่างงุ้นอย่างนี้ออกมาตรการการปั่นเหรียญอะไรของเขาต่อไปค่ะ และถัดมานะคะคือประเด็นที่ 10 ค่ะ คือกลต.เปิด Hearing นะคะ ห้ามข้องเกี่ยวลงทุนแนะนำ DeFi ท่ามกลางความร้อนแรงของตลาด DeFi นะคะ ตลอดปี 64 ค่ะ กลต.เองเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนเมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะว่าใครที่จะทำธุรกรรม DeFi นะ อาจจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องดูให้ดีว่ามีส่วนไหนที่คาบเกี่ยวกับกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลต้องมาขอมาพูดคุย และตามมาด้วยนะคะ Hearing ส่งท้ายปีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมค่ะ โดยมีแนวคิดปรับปรุงหลักเกณฑ์นะคะ การให้บริการของผู้จัดการเงินทุนแล้วก็ที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เกี่ยวกับ DeFi คือ 1 เนี่ยห้ามไม่ให้ผู้ใดนะคะ ประกอบธุรกิจกิจการเกี่ยวกับเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัล การนำสินทรัพย์ดิจิทัลของลูกค้าไปทำธุรกรรมใดๆบนแพลตฟอร์ม DeFi แล้วก็ 2 เนี่ยห้ามมีให้ที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลให้คำแนะนำแก่ลูกค้า หรือจะทำบทวิเคราะห์เกี่ยวกับ DeFi เพื่อป้องกันการชักชวนให้ประชาชนนะคะ มาใช้บริการดังกล่าวในวงกว้างนะคะ โดยเปิดรับฟังไปจนถึง 7 มกราคม 2565 นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวพัก EP นี้ก่อนนะคะสำหรับ 10 ประเด็นแล้วเดี๋ยวไปต่อ EP ที่ 2 นะคะ ในช่วงของ 11 ถึง 20 ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวงการ crypto ค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ 10 ประเด็นเนี่ยเหนื่อยกันหรือยังคะ เรียกได้ว่าวงการนี้เนี่ยมีอะไรให้ศึกษาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ 10 ประเด็นของปีนี้นี่ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ร้อนแรงแล้วก็มีความสนุกอยู่ในตัว ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EP ที่ 2 ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ กดไปฟัง EP ที่ 2 ด้วยค่ะ